สวัสดีค่ะ เจอกันกับเจ๊อีกแล้วช่องเจ๊แพรวเดลี่นะคะ กลับมากันอีกแล้ว <laughs> แก เราไม่ต้องจำเป็นต้องใส่แมสคุยกันได้ไหมใช่ไหมเพราะว่าเราไม่ได้คุยกันตัวต่อตัวโดยตรงนะคะอ่ะอ่ะขอถอดแมสก่อนแป๊บนึงอ่ะเอาใหม่นะ สวัสดีค่ะ เจอกันเจอีกแล้วในช่องเจ๊แพรวเดลี่นะคะ กลับมากันอีกแล้ว คลิปนี้แก ในช่วงสถานการณ์โควิดอย่างนี้ เราไม่ได้ออกไปไหนใช่ไหม เราโดน work from home ที่บ้านหรือจะโดนกักตัวที่บ้านก็ตาม ก็มาดูเจ้นะ คลิปนี้ก็จะมาเมาส์มอยสกินแคร์ซึ่งได้ลองเล่นลองตำเยอะมากในช่วงที่แบบโดนกักตัวในช่วงที่ work from home ในช่วงที่แบบเออไม่มีอะไรทำก็ตำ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 สกินแคร์มาแล้วก็มาลองเล่นนะคะ จะเป็นอะไรนั้นไปรับชมในช่องเจ๊แพรเดลี่กันเลยค่ะ ก่อนไปนะทุกคนอย่าลืมกด subscribe ที่มุมขวาให้เจ้ด้วยกดติดตามเจ้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้เจ้ทำคลิปดีๆมาให้ดูกันต่อไปเรื่อยๆนะคะปา เอาละค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่หน้าม้าหน้าหน้าม้าหัวฟูอยู่ แล้วก็ทรงผมก็จะแปลกใหม่อยู่นะคะ ก็รอให้มันยาวนิดนึง ก็ยังไม่ชินกับทรงผมตัวเองไงเผอิญอยากจะตัดก็เออรับโชคปีใหม่แล้วกันเนาะประมาณนี้ ตัวนั้นก็คืออยากจะบอกว่าคือไปดูรีวิวหลายคนมารีวิวและก็เลยอยากจะลองเล่นคือในใจอยากคิดแอบจะซื้อมานานแล้วแต่ยังไม่มีโอกาสก็มันมีช่วงที่คนนึงเขาเปิดพรีมาแล้วมันช่วงเออช่วงเซลล์อะไรเงี้ยเจ๊ก็เลยอะไรที่เซลล์ชอบซื้อมากแล้วก็ไปลองตามลองเล่นดูนะคะเล่นได้สักพักได้เดือนกว่าๆแล้วล่ะคือ เดือนกว่าๆจริงๆเพราะว่าช่วงที่ซื้อก็ประมาณปลายพฤศจิไหมประมาณปลายพฤศจิต้นธันวาประมาณนี้ค่ะก็ลองซื้อดูนะคะตัวนั้นก็คือตัวนี้นั่นเองใช่ตัวยูซลีนนะคะ Anti Pigment Dual Serum นะตัวนี้มาด้วยคือขวดขวดหนึ่งของน้องนางมาด้วยสองตัวในขวดหนึ่งก็คือสองผลิตภัณฑ์ในเซรั่มในขวดขวดเดียวเนี่ยนะคะเปิดออกมาน้องนางจะมาลักษณะอย่างนี้คือแพ็กเกจจะเป็นประมาณนี้ขวดอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นสีขาวอีกฝั่งหนึ่งเขาบอกว่าเป็นสีชมพูไหมแต่เจ๊ว่าไม่ใช่สีชมพูคือมันออกเป็นสีทองทองชมพูทองทองชมพูทองทองประมาณนี้นะคะเป็นเซรั่มที่มาในรูปแบบ สามสิบมิลลิลิตร คือแพ็กเกจจิ้งจะเป็นอย่างนี้แยกกันระหว่างสองตัวนี้นะคะเปิดออกมาจะเป็นอย่างนี้ อ่ะจะเป็นหัวเซรั่มให้เรากดนะอ่ะเรามารู้สรรพคุณของน้องนางกันก่อนดีกว่าว่ามันคืออะไรนะตัวหลอดสีขาวที่มาในลักษณะเซรั่มอย่างนี้นะหลอดสีขาวนี่จะเป็นตัวโพไฮยาลูรอนเข้มข้นในหลอดสีขาวช่วยฟื้นฟูความเต็มอิ่มความเต็มฟูของผิวหนังให้มันดูมีความ bright มันดูมีความเออกระจ่างใสให้มีความอิ่มน้ำอิ่มนวลทำให้แบบดูแบบเต็มอิ่มกับผิวนะนี่คือตัวหลอดสีขาวอีกตัวหลอดสีชมพูเนี่ยเขาบอกว่าเป็นตัวไทอามิดอลเข้มข้นในหลอดสีชมพูทองนะลดฝ้าแดดหน้าสิวและจุดด่างดำที่เป็นต้นตอได้ดีกว่าสิบเท่านะแกแล้วก็ช่วยทำให้ผิวหน้ามันดูกระจ่างใสให้ผิวหน้าเนี่ยไม่กลับมาเป็นฝ้าเป็นกระซ้ำมากยิ่งขึ้นนะเฮ้ยดีขนาดนั้นเชียวหรอฉันแอบอ่านดูฉันก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันดีจังในหลอดในแค่ขวดขวดเดียวหลอดเดียวประมาณนี้นะคะก็ไปลองตำดูนะคะ สรรพคุณนางเยอะมาก เปิดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ อ่ะ ตัวหัวข้างในของน้องนางก็จะเป็นแบบนี้ คือเขาแยกแยกหลอดมาใช่ไหมในแพคเกจจิ้งของตัวเดียว ก็สีออกใสๆกับสีออกครีมครีมเหลืองประมาณนี้นะ เดี๋ยวเจ๊จะบีบให้ดูนะทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงในสองตัวนี้นะ นี่บีบออกมาก็จะประมาณนี้ฟาบ อ่า ในตัวหลอดของน้องนางสีชมพูจะมาเป็นสีเข้มอย่างนี้เห็นไหม มองไม่เห็นเนาะ ในตัวหลอดของสีขาวๆจะเป็นเนื้อใสๆอย่างนี้ อ่ะ พอมาผสมผสานกันแล้ว เราก็เวลาเราทาเราก็จะผสมผสานกันเนาะ พอมาผสมผสานกันแล้ว บอกเลยว่า กลิ่นจะเป็นกลิ่นกลุ่มเครื่อง อ่า สกินแคร์กลุ่มเวชสำอาง คือกลิ่นจะเป็นคล้ายๆพวก เขาเรียกอะไรอะ กลิ่นจะคล้ายแบบพวกตระกูลเวชสำอางที่มีกลิ่นของความเป็นแบบ เป็นเวชสำอางอะ เออ อะ แต่ไม่ ไม่มีกลิ่น มีกลิ่นฉุน ไม่มีกลิ่นเหม็น ไม่มีกลิ่นอะไรนะ ทาลงไปในผิวหนัง บอกเลยว่ามีความซึมซาบกับผิวหน้าค่อนข้างจะโอเค เจ๊รู้สึกว่าซึมซาบกับผิวหน้าดีพอสมควรนะ ไม่ต้องรอให้ถึงกับแบบเป็นชั่วโมงหรือสองชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงหรือ หรือว่ายี่สิบนาทีขึ้นไป <laughs> ไม่ถึงขนาดนั้น นางค่อนข้างที่จะซึมเข้ากับผิวได้โอเคดีนะคะ อ่ะ เอาความรู้สึกจริงๆหลังจากที่ใช้แล้วนะคะ เจ๊รู้สึกว่าโอเค เรื่องความชุ่มชื่นของผิว เรื่องความแบบนุ่มเนียนของผิว เรื่องความแบบ เออ เติมเต็มอิ่มฟูอิ่มน้ำของผิว เจ๊รู้สึกว่าเจ๊ชอบนะ ชอบเลยแหละ แล้วก็ความซึมซาบของผลิตภัณฑ์ที่ซึมซาบเข้ากับผิวเนี่ย ได้ค่อนข้างจะโอเค ได้ค่อนข้างจะไวนะ ชอบ แล้วก็ อ่า อีกตัวหนึ่งก็คือตัวที่ผลิตภัณฑ์อะ ขวดหนึ่งเขามีอยู่สอง สอง สองเซรั่ม สองตัวที่บรรจุภายในขวดเดียว รู้สึกว่าเราไม่ต้องเสียเวลาไปทาครีมเนี่ยซ้ำซากซ้ำเจ แบบทาครีมเยอะๆเนี่ย ไม่ ไม่โอเคนะ ก็ ก็ชอบในผลิตภัณฑ์ตรงนี้นะคะ แล้วเรื่องความกระจ่างใส เรื่องความผิวขาว เรื่องการลดรอยฝ้ารอยกระนั้น เจ๊รู้สึกว่า อ่ะ ยัง ยัง ยังเฉยๆกับน้องนางอยู่นะ ถือว่าเจ๊ยังใช้ได้ไม่ถึงปี ยังไม่ใช้ไม่ ไม่ถึงหกเดือน แค่ใช้ได้เดือนกว่าๆแล้วรู้สึกว่ายัง แต่เขาเคลมมาเหมือนประมาณว่าเราใช้แค่อาทิตย์เดียวเนี่ยจะเห็นผล อันนี้ก็มันเลยมาเกือบเดือนกว่าแล้วก็รู้สึกว่ายังเฉยๆกับน้องนางอยู่ ถ้าคะแนนในภาพรวมละกัน คะแนนเต็มห้าเจ๊ให้เท่าไหร่นะคะ คะแนนเต็มห้าเจ๊เคาะให้ที่น้องนางให้ที่สี่แล้วกันอะ ตัวนี้นะ ก็เคาะให้คะแนนให้ที่สี่นะ ถือว่าชอบ ไม่ถึงกับมากที่สุด แต่รู้สึกว่าชอบแล้วก็น้องนางดีนะคะ จะเก็บไว้ในสกินแคร์กุของเจ๊อยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวลองใช้ไปสักหกเดือนจะมารีวิวซ้ำอีกรอบนึงนะคะ ก็ไม่มีอาการแพ้แต่อย่างใดนะ รู้สึกว่าโอเคได้นะคะ อย่าเพิ่งเชื่อเจ๊ละกันทุกคน ผิวหน้าใครผิวหน้าท่านไม่เหมือนกันอยู่แล้ว บางคนก็จะบอกว่า อุ้ยเจ๊ใช้แล้วนั่นนี่ ก็ลองไปเล่นลองไปตามกันก่อน เจ๊อาจจะใช้แล้วถูกถูกจริตกับผลิตภัณฑ์นี้ บางคนอาจจะใช้แล้วเออไม่ถูกก็ได้ ก็ลองไปเล่นลองไปตามดูก่อนนะคะ ช่วงนี้กักตัวอยู่บ้าน ใช้สกินแคร์ตะบี้ตะบันไปเหอะ เพราะว่าไม่ได้ออกไปไหนนะคะ อ่ะ มาเม้าท์มอยกันคร่าวๆพอเป็นกระแสแค่นี้นะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นติดตามเจ้ด้วย คลิปนี้ก็นี่แหละเม้าท์มอยที่ทุกคนฟังนะคะ อาจจะมีสกินแคร์ที่เจ้ยัง หลุดจากวงโคจรเจ้แล้วหยิบเข้ามารีวิวอาจจะมีบ้างนะคะทุกคนแล้วก็อาจจะเป็นสกินแคร์ใหม่ๆที่ยังไม่เคยลองใช้แล้วก็เอามารีวิวตามกระแสให้ทุกคนฟังนะคะคลิปนี้หมดแค่นี้จะเป็นอะไรนั้นติดตามเจ้ด้วยนะคลิปนี้ไปละทุกคน Social Distancing สำคัญนะ Work from home ก็สำคัญอ่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนในช่วงโควิดนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย